สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเพ็ชร คอสะพาน มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องทางประเทศไทยนะครับ พี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ สินจ่าพี่น้องทางเวียดนามนะครับ พี่น้องทางกัมพูชา อินโดนีเซีย มาเลเซียนะครับเนาะ สู่ผู้สู่คนเด้อ โซนเอเชีย โซนยุโรป โซนอเมริกานะครับเนาะ มื้อนี้ได้เมนูต้มไส้นะครับ ลำไส้ใหญ่ของงัวเนาะพี่น้องนะ เบิ่งแล้วน่าสิเป็นลำไส้ใหญ่ล่ะนะ เป็นขอดๆ อยู่นะครับ เป็นคลอนแคลนอยู่นะ ว่าไปตักให้เบิ่ง นี่ ข้างในมันนี่ก็สิเป็นไขมันนะครับ โอ้ หุ้มอยู่ บ่ฮู้ว่าไส้ใหญ่หรือหยังเนาะพี่น้องนะครับ มันตัน ตันนี่นะ ต้มเปื่อย ทรงเครื่องเรียบร้อยนะครับ นัวๆ พร้อมกับแจ่วขมพี่น้อง ใส่ดีขวด ขมๆ อำลำ <laughs> มา จัดไปครับพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยนี่นะ เนี่ย โอ้ ลมพัดดีพี่น้อง ผักขาวคือเก่า มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกัน มันสิออกมันๆ ดีนะพี่น้อง บ่าวเพ็ชรมักคัก ข้างในมันสิเป็นมัน ยำนิด นัวดี บ่าวเพ็ชรเลือกเอาแต่ตัวนี้มันอย่างเดียวเลย มาต้ม บิงลึง ใส่ใบมะกรูดเข้าไปหอม มะกรูด ใบมะกรูดเด้อ ส่วนที่ต้มก็ต้มแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ซอยเป็นชิ้นแล้วก็โรยอีกใบมะกรูดหอมขึ้นครับ แข้ง แข้งขม มะระพร้อม เรียกบ่กิน มาโชว์ ผักแพวพร้อมพี่น้อง ซอยผักแพวใส่กะแซ่บเด้อ หอมดี หั่นใส่พร้อม ลดกลิ่นของเนื้อได้นะครับ ผู้ใดบ่มักกินเนื้อ ปานว่าไส้ตันหมูพี่น้องเบิ่ง ไขมันล้วนๆ ไขมันให้พลังงาน มีไข่หลังต้มพร้อมนี่ ตอนน้อยๆ ดอกพี่น้อง บ่หลาย ไข่หลังเนี่ย คันมันได้บ่สดพี่น้อง หรือเฮาเอาไปต้มเนี่ย มันสิออกกลิ่นสาบๆ เนี่ยเด้อนะครับ แต่บ่าวเพ็ชรน่ะ เวลาบ่าวเพ็ชรกินน่ะ บ่าวเพ็ชรปาดไขมันออกเนาะพี่น้อง ลดกลิ่นได้เด้อไขมันนั่นน่ะนะครับ ไว้ข้างในนั่น มันสิบ่กลิ่นแฮงคือจั่งเฮาไปเฮ็ดสุกนะ สำหรับบ่าวเพ็ชรเด้ แล้วแต่ผู้ใดดอกว่า มักไผมักเฮาพี่น้องเนาะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก อิ่มพี่น้อง ต้มแซ่บเลยพี่น้อง ลองเด้อ บ่ฮู้ว่าทางอื่นมีขายบ่ ได้มึงมาให้ไปซื้อบ่าวเพ็ชรเลือกเลย เอาแต่อันนี้ เป็นใสๆดอก แข็งๆจักหน่อย ข้างในน่ะ นะ แต่ว่าข้างนอกนี่สิเป็นนุ่มๆเละๆนะ แล้วเขาเอิ้นหยัง ที่มันใสมันล่ะพี่น้อง ใสลำไส้ใหญ่มันมั้ง ประเภทต้มนี่มันต้องกินร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ร้อนนี่มันสิเป็นไข มันออกไขเด้ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมจบคลิปเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง